เอาพี่น้องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจากการเฮ็ดไฮไลท์ผมเองนะจ๊ะย้ำว่าไม่ใช่การย้อมนะจ๊ะเป็นการเฮ็ดไฮไลท์ผมก็ซื้อสีฟอกสีผมเหมือนสีทองธรรมดาจะมาหยันมาเฮ็ดไฮไลท์นี่มันก็สิมีหมวกก็จังข่อยลงคลิปไปมีหมวกก็เป็นหมวกก็สิเป็นหูหลายๆแล้วก็สิมีแนวดึงออกก็ยังแนวดึงถักโครเชต์น่ะจ้ะพี่น้องนี่ นี่ อ่าสีช่อไฮไลท์อาจสิบ่เท่ากันเด้อจ้ะเพราะลางอันลางหูเราก็ดึงผมน้อยลางหูก็ดึงผมหลายก็ว่าเฮ็ดจั่งซี้ข้อยก็มักก็ยังเป็นอันแบบธรรมชาติดีก็สิมีช่อใหญ่ช่อน้อยนี่บ่เสมอกันเด้สองข้างบ่คือกันเด้หม้องนี้ก็เป็นสีทองหม้องนี้ช่อบักใหญ่เลย อืมหูมันก็สิถี่ยิบเด้อจ้ะนี่ อืม อ่าบ่ได้ย้อมผมนะจ้ะเป็นการไฮไลท์ผมแต่อั่นดึงออกมาหลายโพดก็เลยเป็นคือจั่งเฮ็ดสีผมเนาะพี่น้องเนาะ อันที่ข่อยดึงอันหมวกดึงอันเฮ็ดไฮไลท์น่ะซื้อมาแต่สมัยอยู่ชลบุรีจ้ะพี่น้องเป็นร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยอันละห้าสิบบาทจ้ะเขาแถมมีแนวอันดึงผมขึ้นมาให้นำจ้ะพี่น้องสิเป็นตะขอดึงขึ้นมาจั่งซี้ อันข่อยบ่ได้ดึงเองหรอกจ้ะผมใช้บูมดึงให้เพราะว่าข่อยดึงได้แต่ข้างหน้าจ้ะพี่น้องข้างหลังมันดึงบ่ได้นี่ บูมไปดึงให้อืมก่อนไปป่ายางไง สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องมาให้พี่ให้น้องเบิ่งผู้ใดสนใจอยากได้หมวกเฮ็ดไฮไลท์ก็สิไปเบิ่งหน้าช่วงพวกแอปฟ้าแอปสมเนี่ยสิมีอยู่จ้ะพี่น้องข้อยก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งเขาซื้อแต่สมัยอันห้าหกปีที่แล้วพี่น้องนี่ เป็นของงานเอาเองทำไฮไลท์สีผมด้วยตัวเองงบห้าสิบบาทจ้ะพี่น้องนี่ อืมสวยแบบบ้านๆสวยแบบทำเองจ้า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับการฟอกสีผมด้วยตนเองพี่น้องนี่ finish look ก็จะได้ประมาณนี้ละจ้านี่ สรุปแล้วบ่พอจ้าอืม บ่พอเบิ่งสีผมเขาโลดเป็นแบบกระดำกระด้างผมสามสีสี่สีเหลืองแหน่ทองแหน่ส้มแหน่ดำแหน่จ้ะ แต่ข่อยก็ถือว่ามันโอเคอยู่เด้อจ้าพี่น้องสังเกตเบิ่งไฮไลท์ช่ออิหยังที่ข่อยเฮ็ดไปรอบที่แล้ว สีมันก็จางขึ้นสิออกขาวๆทองๆแหน่จักหน่อยพี่น้อง สรุปแล้วเราก็ต้องสั่งเพิ่มพี่น้องสองถึงสามชุดแบบมาโปะแบบเบิดหัวแบบ ฉ่ำๆพี่น้องอืมโปะเบิดหัวให้มันแบบฉ่ำๆสีสิได้ สว่างขึ้นแล้วก็ผมข่อยสิได้สีเสมอกันเพื่อกระดำกระด้างเลยอืม เบิ่งโลดสำหรับผมข่อยนี่ข่อยบ่ได้ม้วนผมเด้อจ้าผมข่อยนี่เป็นผมอันหยักโศกนี่ ผมหยักโศกแบบธรรมชาติแบบพ่อข่อยนี่แบบพ่อใหญ่โลดนี่ ข้างในแห่งหยักโศกคักนี่ สรุปแล้วก็ต้องสั่งเพิ่มนะจ๊ะพี่น้องเราก็ต้องสั่งเพิ่มแล้วก็รอให้เขามาส่งของแล้วก็ มาฟอกอีกรอบที่สองพี่น้องก็สิลงคลิปฟอกรอบที่สองแล้วก็สิมาอัปเดตกันว่าอืม มันเลิศมันปังบ่เป็นจั่งใดบ่สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้องสั่งของรอเขามาส่งก่อนเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้าบ๊ายบาย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะสำหรับการฟอกสีผมเองเนาะจ้ะพี่น้อง สีที่เราฟอกไปเป็นของอ่า ดี แคท Master สีขาวเด้อจ้ะแต่ว่า ฟอกออกมาแล้วขอมันจากติดเหลืองติดทองเลยบ่ขาวเด้นี่ แต่ก็ดีอยู่จ้าเพราะผมข่อยบ่เสียหลายเพราะว่าข่อยอ่ามักเอ่อข่อยฟอกสีผมเสร็จข่อยก็หมักทรีทเมนต์ต่อไปเลยสองสามชั่วโมง ต่อไปข่อยว่าข่อยสิสั่งอ่าแชมพูม่วงจ้ะพี่น้องมาสระ ให้สีผมมัน soft ลงกว่านี้ เดี๋ยวถ้าของเขามาส่งแล้วข่อยสิอัปเดตลงคลิปให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า